ไข่ไก่งวงนะคะ ไข่ไม่มีเชื้อ ไข่ห่างหังล่ะแล้ววันว่ามีเชื้อ บอกกิน สิว่าต่อสต่อบ่แล่ วันนี้ วันนี้กินข้าวเร็ว ไปจี่ข้าวจี่ที่บ้านมา คนคนอีสาน กะหน้าหนาวสิจี้ข้าวจี่หรือว่าบ่หนาวกะจี้ข้าวจี่เป็นเรื่องปกติแหละ เนาะ บอกแล้วไม่ใช่ว่าสตรอเบอรี่ ไข่ไม่มีเชื้อก็กินจ้ะ ไม่ต้องเสียทิ้ง กินกับกาแฟ มันเหมือนไข่เป็ดกับไข่ไก่รวมกันแหละ ไม่คาว อร่อย ไปหากินเบิ้งเด้อ คนเลี้ยงไก่งวงห่านจังที่ได้กิน เจ้าไข่รวด เนี่ยไข่ไก่งวงมันแตก ไม่ทำคลิปหรอกใช่ เรื่องไม่พ้น คนนี้อย่างก็ คนบุรีคนอีสานนะเคยได้กินบ่ ไม่ได้กินหรอกกินได้เข้าคุก ไม่มีสิทธิ์มาด่ากูนะน้องสั้นกูด่าคนอีสานหมด ประเทศบ่เป็นหยังแต่มึงไม่มีสิทธิ์มาด่ากูนะสั้น อ้าบักตุ๊ดบักใจตุ๊ด เนาะ เขาด่าอยู่เป็นอาทิตย์ บ่แปลกใจดอกอีดาว ลาวด่าลาวน่ะแต่คนลาวก็ยังคนอีสานก็ยังบูลลี่กันเอง
ประทับทั้งสี่
เนาะ
ฉันจะไปเป่ยถิงเป็นเพื่อนนายเอง ตอนนี้เนี่ยฝีมือนายไม่เหมือนก่อนนะ ตราประทับฉันไปเอามาเอง แต่ว่า ดูแลเก้หมิงให้ฉันด้วย นายไม่ต้องห่วง ว่าฉันจะฆ่าเธอ นายไม่ทำแน่ มีเพียงแค่นายคนเดียวเท่านั้น ที่ฉันวางใจ
ซักอยู่ในเครื่องซักผ้า
มาต่อรองกับมิตรภาพของเรา
เมื่อเช้าอะ
ก็แล้วแต่นายจะคิด ฉันแค่อยากให้เย่หมิงปลอดภัย เจ้าหินเน่าเว้ย ไม่เข้าใจเลยว่าจะอะไรนักหนากับผู้หญิงคนเดียว ฉันว่านายปล่อยวางเรื่องตราประทับนั่นแล้วก็ไปนั่งจิบกาแฟดีกว่ามั้ง จะไปยึดติดอะไรกับเธอนักหนาแล้ว ไม่ต้องมาบ่นหรอก ไม่ว่าเธอพูดอะไรฉันก็ต้อง